สวัสดีครับ พวกเราทีมจิตอาสาพัฒนาประชาธิปไตย ขอนำเสนอนวัตกรรม รูปแบบการเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตย SKID Model
ศรีหนองกาวิทยานั้นคือชื่อนามละบือลือเรื่องไปไกล ส่งเสริมด้านประชาธิปไตยดังก้องไปไกลดอกทั่วทินไทยแลนด์
ทุ่งเขตแขนดอกแดนใดก็แล้วแต่เสินพ่อแม่พี่น้องให้มาชื่นและชม ผมก้าวเว้าในนวันตกรรม สิ่งที่ได้เหตุทำดอกภายในปีนี้ มีดีแท้ดอกของดีหลายอย่างของต่างๆหมู่นั้นให้เสินทานแวะไป จัดแต่งไว้ดอกมีหลายชุมนุมพากันสุ่มหัวคิดผลิตภัณฑ์ดอกล้อทาน
ค่ะ นี่คือกลอนลำศรีหนองกาวิทยาผลงานที่พวกเราภาคภูมิใจ และได้มุ่งพัฒนาต่อยอด โดยเพิ่มจังหวะแคนเข้าไปในกลอนลำ จึงทำให้กลอนลำไพเราะและสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ หัวใจของประชาธิปไตยจะเต้นได้ ก็ด้วยการร่วมกันสร้างและรักษาประชาธิปไตย ให้เกิดความยั่งยืนอย่างแท้จริง ยั่งยืนด้วยการปลูกฝังวิถีประชาธิปไตย บนพื้นฐานของการดำเนินชีวิตร่วมกัน ตั้งแต่ในครอบครัว โรงเรียนและชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนมีวิถีประชาธิปไตย และเติบโตไปเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต เราจึงได้ร่วมกันจัดทำนวัตกรรม รูปแบบการเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตย SKID Model มีเป้าหมายในการขยายผลสู่ชุมชนในวงกว้าง โดยทำความร่วมมือกับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ที่มีโรงเรียนมัธยมศึกษาในสังกัดทั้งสิ้น แปดสิบสี่ โรงเรียน ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัดขอนแก่น สร้างขึ้นโดยมีการพัฒนาผลงานนวัตกรรมประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่องมาตลอด สี่ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพลงรักชาติรักประชาธิปไตย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถุงผ้าประชาธิปไตย สานสายใยครอบครัวพลเมือง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลังเยาวชน สร้างคน สร้างเครือข่ายประชาธิปไตย และปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง ศูนย์เพาะพันธุ์ความดีตามวิถีประชาธิปไตย ส่งผลให้โรงเรียนสามารถถอดบทเรียน สร้างองค์ความรู้ และนำประสบการณ์ที่ได้จากการทำนวัตกรรมทั้ง สี่ ปี มาสร้างเป็นวิถีประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นกับโรงเรียนและชุมชน สืบไป ค่ะ และสำหรับภาพรวมของผลงานนวัตกรรมประชาธิปไตยในปีนี้มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ
ครับสำหรับนวัตกรรมปีที่ ห้า คือรูปแบบการเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตย SKID Model ในการทำนวัตกรรมทั้ง สี่ ปี เราได้มีการถอดบทเรียนและพบว่าการสร้างนวัตกรรมของเราใช้กระบวนการเดียวกันคือ เริ่มต้นจากวิเคราะห์เพื่อหาจุดอ่อนจุดแข็ง อุปสรรคและโอกาสรวมถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหา กระบวนการที่ สอง คือการสร้างองค์ความรู้จากสิ่งที่มี กระบวนการที่ สาม คือการนำไปใช้ และกระบวนการที่ สี่ คือการพัฒนาให้เกิดความยั่งยืน จากข้อมูลนี้ทำให้เราสามารถจัดองค์ประกอบ สร้างองค์ความรู้สู่การพัฒนาเป็นนวัตกรรมใหม่ คือรูปแบบการเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตย SKID Model ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของคุณลักษณะประชาธิปไตย หก ประการ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ
ค่ะสำหรับรูปแบบการเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตย SKID Model มีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ หนึ่ง S SWOT เป็นการวิเคราะห์องค์กร โรงเรียนเรามีจุดแข็งคือ เป็นโรงเรียนที่มีขนาดเล็ก จึงทำให้การขับเคลื่อนกิจกรรมได้ง่าย เพราะความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจจากนักเรียนทุกคน ส่วนจุดอ่อนและอุปสรรคของโรงเรียนเราคือ มีงบประมาณในการจัดทำกิจกรรมไม่เพียงพอค่ะ สอง K Knowledge การสร้างองค์ความรู้ ทางโรงเรียนศรีหนองกาวิทยา ได้สร้างองค์ความรู้ โดยการนำสื่อที่ผลิตขึ้น ไปใช้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน โดยมีครูและนักเรียนร่วมกันออกแบบสื่อให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนค่ะ สาม I Implement การนำไปใช้ ทางโรงเรียนศรีหนองกาวิทยา ได้นำชุดสื่อที่ผลิตขึ้น ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ และขยายผลสู่ครอบครัวนักเรียนและชุมชนที่ใกล้ชิดค่ะ สี่ D Development การพัฒนาอย่างยั่งยืน เราได้มีการพัฒนาต่อยอดให้เกิดความยั่งยืนสู่อาชีพ และส่งเสริมให้เกิดรายได้ในระหว่างเรียน ด้วยผ่านกิจกรรมที่มีชื่อว่า โอ คอป One Cup One Product รวมเป็นรูปแบบการเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตย SKID Model ค่ะ
ครับ นอกจากนี้นะครับกระบวนการ SKID Model ยังสามารถสร้างคุณลักษณะประชาธิปไตยหกประการ คือ หนึ่ง มีส่วนร่วม นักเรียนมีส่วนร่วมในการผลิตสื่อ แล้วนำไปให้ครอบครัวได้เรียนรู้ สอง การให้เกียรติซึ่งกันและกัน คือการแสดงความมีน้ำใจเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น เช่นในแต่ละฐานการเรียนรู้ นักเรียนก็จะร่วมกันคิดสร้างผลิตภัณฑ์ของตนเองขึ้น สาม มีความรับผิดชอบ โดยแบ่งหน้าที่ที่รับมอบหมาย โดยการให้นักเรียนทำความสะอาดใบไม้ตามเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ แล้วนำใบไม้มาทำเป็นปุ๋ยหมักใบไม้แห้ง สี่ การตัดสินใจในการแก้ไขปัญหา พบว่าหนังสือเล่มเล็กไม่พอในการเรียนรู้ จึงแก้ไขปัญหาโดยการสร้าง คิว อาร์ Code ขึ้น ห้า มีวินัย ปฏิบัติตามกฎระเบียบและตรงต่อเวลาในการทำกิจกรรม และ หก ความคุ้มค่าและยั่งยืน เห็นได้จากการพัฒนาสู่อาชีพ เช่นนักเรียนสร้างผลิตภัณฑ์ แล้ววางจำหน่ายในตลาดโอคอปครับ
ค่ะ การนำรูปแบบการเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตย SKID Model ไปใช้ เราได้นำไปใช้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนค่ะสำหรับการนำรูปแบบไปใช้ภายในโรงเรียนนะคะ เริ่มจากการจัดการเรียนรู้ เราจะสอดแทรกความรู้และผลิตสื่อเกี่ยวกับวิถีประชาธิปไตยค่ะ และนำไปจัดนิทรรศการในกิจกรรม Open House เราจะเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองและโรงเรียนในเครือข่ายมีส่วนร่วมด้วยค่ะ ยังมีกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน เราจะประเมินคุณลักษณะประชาธิปไตยของนักเรียนค่ะ นอกจากนี้เราได้จัดกิจกรรมชุมนุมต่างๆ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์นำจำหน่ายในตลาดนัดโอคอปภายในโรงเรียน ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์สุดท้ายของทุกเดือน และได้นำสินค้าโอคอปจัดจำหน่ายเข้าสู่ตลาดของชุมชนและตลาดออนไลน์อีกด้วยค่ะ ส่วนการนำรูปแบบไปใช้ภายนอกโรงเรียนนะคะ เราได้ขยายผลสู่โรงเรียนกลุ่มมัธยมในสหวิทยาเขตหนองสองห้องพลจำนวน แปด โรงเรียนค่ะ ผู้บริหารทุกโรงเรียนจะมอบหมายให้โรงเรียนศรีกาวิทยาจัดเป็นแหล่งเรียนรู้ในห้องนวัตกรรมประชาธิปไตย และเป็นต้นแบบของการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนค่ะ นอกจากนี้เราได้ขยายผลสู่ระดับจังหวัดผ่านเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ค่ะ
ค่ะสำหรับผลที่ได้จากการทำนวัตกรรมรูปแบบการเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตย SKID Model นะคะ พบว่าจากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ คณะครูได้นำคุณลักษณะประชาธิปไตย หก ประการนี้นำไปใช้ในรูปแบบของการจัดกิจกรรมในแต่ละรายวิชา นอกจากนี้ยังสามารถผลิตชุดสื่อให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ทั้งยังมีการพัฒนาให้มีความทันสมัยอยู่ในรูปแบบของออนไลน์ ส่วนกิจกรรมชุมนุมนั้น นักเรียนก็ได้มีส่วนร่วม โดยการสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาจำหน่ายในตลาดสินค้าโอคอปและยังมีการถอดบทเรียนเกี่ยวกับคุณลักษณะประชาธิปไตย นอกจากนี้ยังพบว่านักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ทำในกิจกรรมชุมนุมนำมาพัฒนาสู่อาชีพได้อีกด้วยค่ะ
ครับการส่งเสริมความยั่งยืนสู่อาชีพจะจัดอยู่ในรูปแบบของกิจกรรมชุมนุม ซึ่งนักเรียนจะได้เข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมในชั่วโมงสุดท้ายของทุกวันอังคาร โดยนักเรียนจะได้เลือกชุมนุมตามความสมัครใจและความถนัดของนักเรียนเอง ในแต่ละชุมนุมจะสอนให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เพื่อสามารถสร้างผลิตภัณฑ์มาวางจำหน่ายในตลาดโอคอปได้ครับ
ครับ ในแต่ละชุมนุมเราจะสอดแทรกคุณลักษณะประชาธิปไตยหกประการ และในวันนี้พวกเราขอยกตัวอย่าง การถอดบทเรียนจากชุมนุมแมงสดิ้งครับ
ค่ะ และชุมนุมเราได้สอนวิธีการเลี้ยงและเพาะแม่พันธุ์ โดยเริ่มจากการหาแม่พันธุ์ที่ดี เพื่อเอามาเพาะพันธุ์ให้เจริญเติบโต โดยใช้ระยะเวลาในการเพาะเลี้ยงประมาณ สี่สิบห้า วันค่ะ จึงจะได้ผลผลิต และเราสามารถนำผลผลิตไปประกอบอาหารและสร้างรายได้ได้ค่ะ และทุกกิจกรรมเราจะสอดแทรกคุณลักษณะประชาธิปไตย หนูขอยกตัวอย่างเช่น การมีส่วนร่วม ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการจัดเตรียมสถานที่และหาอุปกรณ์ และมีความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย และสุดท้ายความคุ้มค่าและยั่งยืน ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และสามารถสร้างเป็นอาชีพให้กับนักเรียนในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
เชิญชมงานเที่ยวตลาดโอคอป ตลาดชิมช็อปเปิดบริการแล้วนะ มีสินค้าหลากหลายราคาทั้งของกินนั่นนาและของใช้มากมาย นักเรียนนี้แยกออกเป็นหลายกลุ่ม แยกออกเป็นชุมนุมตามความสมัครใจ ส่งเสริมพัฒนาไปไกล มาเรียนชุมนุมไว้ฝึกหัดทำงาน สารต่อนั้นดอกพานกันหลายหุ่นไทยทอดจากรุ่นสู่รุ่นดอกเห็นได้ง่ายได้ชายหญิงนั้นมีใจให้ยึดซื่อถือประชาธิปไตยสู่สังคมดอกเดอทาน ผลงานที่เราชื่นชอบ ได้รับมอบจากรัฐสภา ทางโรงเรียนขอขอบพระคุณนะ ที่ท่านเมตตาต่อผลงานของพวกเรา เราสีหนองกาวร่วมใจกันเป็นหนึ่ง จะไปให้ถึงขอบเขตเส้นชัย ขอสัญญาจะพัฒนาสืบไป เป็นมรดกไว้ตราบชั่วแผ่นดิน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะเกินไป สี่สิบห้า วินาทีนะคะ จากโรงเรียนศรีหนองกาววิทยาจังหวัดขอนแก่นค่ะ ขอหนึ่งคำถามค่ะ
<coughs> เมื่อเอ่อเมื่อกี้นี้พูดถึง SWOT เนี่ยซึ่งนอกจากจะเป็นเรื่องของจุดแข็งจุดอ่อนแล้วมันยังมีเรื่องของโอกาสกับไอ้ภัยคุกคามด้วย โรงเรียนเรานี่มีโอกาสหรือว่ามีภัยคุกคามอะไรบ้างไหมนะ
ค่ะ S SWOT นะคะ คือการวิเคราะห์องค์กรค่ะ ทางโรงเรียนเรานะคะ มีจุดแข็งคือเป็นโรงเรียนที่มีขนาดเล็กค่ะ จึงทำให้การขับเคลื่อนกิจกรรมได้ง่ายนะคะ เพราะมีความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจจากนักเรียนทุกคนนะคะค่ะ ส่วนปัญหาและอุปสรรคนะคะ คืองบประมาณในการจัดทำกิจกรรมของโรงเรียนเรานะคะ ไม่เพียงพอค่ะ
อยากจะรู้ว่ามันมีโอกาสไหมมีโอกาสหรือว่าภัยคุกคามว่ามันไม่มี มันมีไอตัว O ตัว O กับตัว T อะ O คือ opportunity แล้วก็ T ก็คือ threat นะมีมีไหม นึกออกไหม
ค่ะ อ่าเป็นอุปสรรคแล้วก็โอกาสค่ะ ก็คืออุปสรรคของโรงเรียนเราอย่างที่น้องได้บอกไปนะคะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ แล้วก็งบประมาณไม่เพียงพอ แต่ว่าโอกาสของเรานะคะ ก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนี่แหละค่ะ แล้วก็เรานะคะได้ทำความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยง่ายอ่า เข้าง่ายอะค่ะ คือเรามาร่วม กันในการจัดชุมนุมอย่างนี้ด้วยค่ะ
อนุญาตเสริมครับ ครับสำหรับโอกาสของโรงเรียนเรานะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กอย่างที่เพื่อนๆแล้วก็น้องๆบอกนะครับ เราจึงมีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนและก็ผู้ปกครองเนี่ยทำให้เราดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้ง่ายครับ ขอบคุณครับ
คือ สิ่งที่พูดนี้ไม่ต้องตอบนะ แต่ฝากให้เอาไปคิด สิ่งที่กรรมการถามคือตัวอุปสรรค ยกตัวอย่างง่ายๆ ขณะที่พวกน้องๆเนี่ยทำในเรื่องของนวัตกรรมแบบนี้ในเชิงความคิดประชาธิปไตย มันจะเป็นอุปสรรคหรือไม่ เก็บให้ไปคิดนะ กับกระแสแนวความคิดการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยของเพื่อนๆของเราอีกกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังเรียกร้องสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตย จะชูห้านิ้วแปดนิ้วสามนิ้วอะไรก็แล้วแต่กับโรงเรียน นะครับ จะเป็นอุปสรรคหรือไม่อย่างไร ไม่ต้องตอบ แต่ให้เป็นโจทย์ไปคิดว่าสิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นอุปสรรคหรือไม่อย่างไร ถ้าเป็นจะแก้ไขอย่างไร หรือจะร่วมมือหรือพูดคุยกับ ผู้บริหารโรงเรียนอย่างไร เพราะการร่วมมือโดยการพูดการคุยจะเป็นทางออกบนวิถีทางของประชาธิปไตย นะครับ ไม่ต้องตอบแต่ฝากเอาไว้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะที่ได้กรุณาให้ข้อเสนอแนะด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะจากโรงเรียนศรีหนองกวาวิทยาจังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ เชิญค่ะ